ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมจะใช้เวลาสั้นๆสรุปประเด็นให้พี่น้องนะครับเนื่องจากว่า ช่วง เมื่อวานวันนี้เนี่ยนะ ไม่ค่อยจะสะดวกกับการมานั่งเรียบเรียงข้อมูลนะ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะ ผมเห็นกระแสที่พยายามจะชี้นำว่า พิธาจะไม่ผ่านนะ แล้วก็สวก็จะไม่โหวตนะ หรือนะจิปาถะนะที่จะนำไปสู่ ความรู้สึกว่าเอ๊นะพิธาก้าวไกลเพื่อไทยเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยนะ อยากให้พี่น้องสรุปเลยว่า ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะ ถ้านำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยก้าวไกล ไม่ได้นะ แล้วก็ มีเหตุนะที่มันผิดไปจากเรื่องปกติธรรมดา โดยเฉพาะเรื่องคุณพิธาเนี่ยชัดเจนที่สุดครับไม่ว่าจะมาไม้ไหนเนี่ยมันคือการกลั่นแกล้งทางการเมือง แล้ว อะไรอีกนะครับคือความพยายามที่จะให้พิธาและก้าวไกล พิธาไม่ได้เป็นนายกก่อน นะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็คือการไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเป้าหมายก็มี2อัน นะครับเป็นหลักเลยนะพิธาไม่ได้เป็นนายก และก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะไม่ได้ร่วมรัฐบาล นี่คือสิ่งที่เขา ต้องการนะสูงสุดเลย แล้วถ้าเกิดว่าหลุดไปได้เป็นแล้วนั่นก็จะเป็นเรื่องการไปบีบละนะว่าไม่ให้ทำนู่นนั่นนี่ หรือนะครับถ้าเกิดมันผ่านตรงนี้ไปแล้วไปล้มที่หลังเนี่ยมันก็คือการปล้นกลางแดดก็คือ นะครับเขาจะต้องไม่ให้พิธาเป็นนายก แล้วก็ไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล ถ้าหลุดไปเป็นรัฐบาลนะครับเขาก็คือบีบไม่ให้ทำอย่างที่ ปรารถนาที่จะทำนะซึ่งเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยนะ มันเป็นการสรุปเลยนะมันเป็นการพยายามที่จะบิดเบือนสิ่งที่ คนไทยได้แสดง ความประสงค์ออกมาชัดเจนแล้ว นะครับ เราต้องสรุปกันตรงนี้นะ แล้ว พวกเรานะเมื่อสรุปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไหม นะครับจะยอมรับไหมกับการที่ นะมันจะ เรียงหน้ากันออกมาทำในสิ่งที่มันทำกันเนี่ย นะ เรื่องไกลนะครับที่พิธาเปิดเผยเปิดข้อมูลขายที่14ไร่ที่ปราณบุรีนะ แล้ววันนี้นะครับ กรณีของการฟ้องวรงค์เนี่ยนะมงคลกิจเนี่ย นะไปในทิศทางการโหนเจ้านะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่มีอุดมการณ์ไม่มีอะไรเลยนะ วันนี้ก็แสดงตัวชัดเจนว่าเสียงตามปกติเนี่ยมาสู้เพื่อไทยสู้ก้าวไกลไม่ได้ไม่มีใครแบ่งให้ ต้องไปขอส่วนแบ่งจากทางฝั่ง คนรักเจ้า อยู่ทางนั้นคิดว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วเรื่องเจ้าสัวกับจีนนะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องไปอ่านอะไรมากนะจจจจที่ผมบอกพี่น้องไปเนี่ย นะครับ ข่าวที่มันน่าสนใจตอนนี้เนี่ยนะเจ้าสัวขยายประตูจีนชวนลงทุนในไทยนะ เนี่ย เข้าไปร่วมนะการประชุม World Chinese Entrepreneurs Convention ก็คือจริงๆก็คือกลุ่มคนไทยธุรกิจหอการค้าไทยนะ ได้เชิญชวนนักธุรกิจชาวจีนโลก นะมาร่วมกันประชุมที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพ นะ ผมบอกแล้วว่าจจจจเนี่ยนะมันชัดเจนสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ นะมันก็จะมีเรื่องนะอีกีปาถะที่จะเกิดขึ้นในการเมืองเนี่ยนะ ก็อยากให้พี่น้องได้บทสรุปไว้เลยว่า นะ อย่างไรเสียเนี่ยนะไม่ว่าจะออกหน้าไหนเนี่ยนะ เราจะต้องยืนยันว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยก้าวไกลเพื่อไทยนะครับแล้วพรรค ร่วมรัฐบาล ที่ได้กะการกันไว้8พรรคเนี่ย รวมเสียงแล้วนี่ก็เกือบจะ30ล้านเป็นเสียงส่วนใหญ่ การพยายามจะแยกการพยายามจะหาเรื่องพิธาการจะหาเรื่องก้าวไกลนะ การจะสอยหรือการที่สวไม่ยกมือการไปฟ้องร้องต่างๆทั้งหมด มันเป็น ความพยายามในการที่จะ ปล้นกลางแดด นะครับคำถามก็คือว่าเมื่อรู้ว่า เขาจะปล้นกลางแดดเนี่ย แปลว่าปล้นกันให้เห็นกันชัดๆเนี่ยกลางวันแสกๆคนไทยจะยอมไหม ถ้าไม่ยอมเนี่ยจะคิดการใด แล้วพี่น้องก็ต้องดูว่ามันจะปล้นแน่หรือเปล่า พอเราบอกรู้ว่ามันจะปล้นกลางแดดเนี่ยมันจะหยุดหรือไม่นะหยุดไม่หยุด พี่น้องก็ต้องพิจารณาดู นะครับ ถ้ารู้ว่ามันไม่หยุดแน่ๆเนี่ยพี่น้องจะคิดการใดเนี่ย ทั้งก้าวไกลเพื่อไทยนะต้องแก้เกมกันให้ดี ส่วนพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็เชื่อว่าคงจะไม่งอมืองอเท้านะครับ วันนี้กระแสหนึ่งที่ผมเห็นคือกระแสการออกมาปกป้องสถาบันกันยกใหญ่นะทั้งไอ้พวก มอเตอร์ไซค์นะ <laughs> มอเตอร์ไซค์ราคาแพงนะ แล้วก็กลุ่มจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กกันออกมาเนี่ยทั้งที่จริงวันนี้ประเด็นมันยังไม่ไปถึงสถาบันกษัตริย์ชัดเจนนะการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ามันแสดงความชัดเจนว่าทางวังเนี่ย ส่งตัวแทนออกมา แล้วก็ดูเหมือนว่าจะประกาศชัดว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยนะถ้าล้มก้าวไกลหรือปล้นกลางแดดเนี่ยแล้วประชาชนมันลุกขึ้นมาก็จะเอาประชาชนอีกฝั่งหนึ่งลุกขึ้นมา นี่คือความชั่วร้ายของระบอบในประเทศไทยนะผมชี้ให้พี่น้องได้เห็น นะมันเป็นคณะโจรนะไม่ใช่โจรกลุ่มเดียว เป็นคณะโจรทำงานสอดประสานกันมีหลายหน้าหลายตาโอเคนะครับเรียนให้พี่น้องทราบแค่นี้สั้นๆนะครับ บุญรักษาทุกท่านสวัสดีครับ